คันเนี้ยเวฟเดิมๆเนาะมันมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ที่เขาพูดกันมาเนี่ย
เอ่อเดิมๆเหรอพี่ ก็ถ้า
ขอฟังเสียง ท่อไว้นี้หน่อยได้ไหมเนี่ยเสียงท่อไว้เนี่ย
ได้
โอเคครับ โอเคครับเพื่อนนี้พบกับผมเนาะ Deer.Kittipon วันนี้พาเพื่อนมาดูกับเวฟร้อยยี่สิบห้า i นะครับวันนี้อยู่กับน้องแบงค์นะครับ ครับน้องแบงค์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่สอบถามกันทำไมถึงเลือกเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าครับวันนี้
ผมว่ามันมันมันสวยนะแบบมัน ทรงทรงมันเรียบดีแล้วผมแบบชอบชอบมานานแล้วครับ ก็เลยก็เลยเลือกเป็นร้อยยี่สิบห้า
พอเห็นตอนแรกน้องดูออโต้ไว้เนาะเป็น พี ซี เอ็กซ์ อ่ะ
ใช่พี่
ผมมาเวฟ
เลือกเป็นพี ซี เอ็กซ์ แต่ว่าใจก็มาตกตกร้อยยี่สิบห้าเลย
อืม
ตอนแรกก็เลยเลือก พี ซี เอ็กซ์
อันนี้พี่ถามเลยเลยแล้วกันว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ออกเวฟกันมาเรียบร้อยแหละมาถามตรงประเด็นเลยว่า เราแต่งตรงไหนไปบ้างอ่ะ
แต่งเหรอพี่
ที่เริ่มทำอะครับคันเนี้ย พออันดับแรก
ที่ที่ทำมาใช่ไหมพี่ก็มี
ใช่
มีแคมท่อสเตอร์ กองเลดแล้วก็ สายดีเลย์รอบปลาย
อืม
เพิ่มน้ำมันรอบปลาย
เพิ่มน้ำมันรอบปลาย
ใช่ครับ
Okay.
อันนี้พี่ถามความรู้หน่อยอย่างเรื่องไอ้กองเลดนะครับมันอยู่ตรงไหนน้องไอ้กองเลดนะครับ
กองกองเลดมันจะอยู่ตรงเนี้ยพี่มันจะเป็นแท่งสีขาวเนี่ยครับ
อ๋อไอ้แท่งสแตนเลสนี่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นกองเดิมอ่ะ
นี่แหละครับอ๋อ
พอเราเราขับไปนานๆเนี้ยมันร้อนแล้วมันจะหุบตัวแล้วแบบลมมันจะเข้าน้อย
อืม
มันผมก็เลยเลือกเป็นใส่กองเลดมันลมมันจะได้ระบายเข้าไอ้นี่เข้าเยอะ
ครับอันนี้ถามราคาได้ไหมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่น้องตัวเลขกลมๆก็ได้
ผมผมสองร้อยประมาณนั้นครับสองสองร้อยประมาณสามร้อยประมาณนั้นครับ
อ๋อ ครับผม เปลี่ยนเป็นกองเลดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เดี๋ยวขอไล่มายุดด้านล้ออันนี้ล้อเราใส่เป็นของอะไรครับน้อง
ล้อใส่เป็นของโยโกครับ
โอ้ล้อโยโก
ครับ
อืม คู่หนึ่งนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้ารวมกับ ขึ้นซี่ด้วยปะ
รวมค่าช่างสิเอ่อ
ใช่หรือว่าแยกครับ
ซี่ซี่ด้วยที่ผมไปขึ้นมามันเฉพาะล้อกับซี่ก็ พันแปดอะพี่
อืม
แล้วก็ แล้วก็ยางยางยางนอกยางในเปลี่ยนมา ก็เกือบพันก็ประมาณตกตกเกือบสามพันได้พี่
คู่หนึ่งครับก็คือรวมยางรวมอะไรด้วยใช่ไหมอ๋อเกือบสามพัน
ใช่ใช่ครับพี่
โอ้โหถือว่าสุดจริงครับเพื่อนซึ่งสีเทาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสีที่ ดูหรูมากเลยมันไม่ใช่เทาแบบธรรมดานะเพื่อนเนี่ยผมพาดูใกล้ๆมันเป็นเทาแบบ มันเทาไข่มุกกับเพื่อนเป็นเทาเมทัลลิกครับมันจะแบบเนี่ยมันจะมีประกายมุกๆอยู่อ่ะ
วุ้งวิงวุ้งวิง
ใช่ครับโอ้โหถึงขั้นจะเปลี่ยนจากออโต้มาเวฟเลยเนี่ยโอ้
ใช่ครับ
น้องแบงค์แล้วถ้ามีเพื่อนๆคนไหนเขาสนใจเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเรามีคำแนะนำกับเขายังไงบ้างที่เขากำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาเวฟร้อยยี่สิบห้าดีไหมหรือว่าเขาจะไปเอารุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่ามันก็แบบ มันบังคับใจคนไม่ได้นะพี่ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราชอบจริงๆเนี่ย
อ่า
ผมว่าเราก็เลือกเลยดีกว่าเราไม่ต้องไปลังเลเราแบบถ้าเราชอบเรายี่ห้าจริงๆเราก็เลือกเลยเพราะมันก็ขับแบบว่าสบายมัน มันแบบก็
มันตอบโจทย์อะเนาะคันเนี้ย
พอใช่พี่มันก็ตอบโจทย์
คุณจะขี่ไปซื้อกับข้าวหรือว่าอยากจะแต่งซิ่งในอนาคตหรือแต่งสวยอย่างเดียวก็ได้เนาะเวฟเนี่ย มันเป็นเจ้าตลาดจริงๆนะครับโอ้โหเห็น แอล เอส ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวพี่ขอฟังเสียง ท่อใบนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยเสียงท่อใบเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเบิ้ลนิดนึงได้ไหม ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนรถมันวิ่งออกไปเนาะว่า เสียงมันเป็นยังไง โอ้ ผมนี่ไม่กล้าเล่นด้วยเลย เสียงนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเพื่อนๆ โอ้โห
แต่จริงๆถ้า
Few inches later.
น้องแบงค์อย่างคันเนี้ยเวฟเดิมๆเนาะมันมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับที่เขาพูดกันมาเนี่ย
เดิมๆเหรอพี่ ก็ถ้ามันเป็นซีซีก็ร้อยยี่สิบห้ามันจะวิ่งอยู่ประมาณประมาณประมาณร้อยสิบกว่าๆนะ ถ้าผมว่าถ้าเป็น
อืม
จี พี เอส ถ้าแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าใหม่ก็เกือบเกือบร้อยยี่ได้
อ๋อถ้าตามหน้าไมค์เกือบร้อยยี่อันนี้คือเดิมๆนะครับ
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วที่พอตั้งแต่เราทำมาเนี่ยมัน วิ่งได้เท่าไหร่น้องมันต่างเยอะไหม
ทำมาหมดเลยอะพี่ถ้าทำมา
ใช่เอาทั้งหมดเลยเนี่ยเอาเอาตอนนี้ก่อนเลยเนี่ย
เกือบร้อยห้าสิบเกือบร้อยหน้าไมค์เกือบร้อยห้าสิบได้
โอ้ ตอนเนี้ยนะโอ้
ใช่ครับพี่แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็น
มือนี่สั่นเลยเพื่อน
จี พี เอส ก็ประมาณร้อยสามสาม
อืมแต่ถ้าเอาเอาหน้าไมค์นี่เกือบร้อยห้าสิบเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ ก็
ถือว่าจี๊ดเลยนะเพื่อน
เพราะผมมีแผนว่าจะทำไปเรื่อยๆแต่ว่า จะทำแบบเดิมเดิมเต็มระบบไปก่อน
ก็ค่อยๆเล่นไปทีละนิดเนาะไปจนกว่าเอ้ยมันจะสุดอะไรเงี้ย
ใช่
เพราะว่าถ้ามาตุ้มเดียวทำเลยมันก็จะเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไปเราหาอะไรแบบมันมีของเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า
ใช่ครับพี่
ทำแรงมันทำได้อยู่แล้วใช่ไหมน้องคันนี้แบบโอ้โหกดยับอยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่าจะประมาณ หมื่นโลหรือหมื่นห้าห้าพันเงี้ยผมว่าจะค่อยขึ้นลูกเอา แต่ว่าก็ไล่ไปเรื่อยๆแบบเดิมทำเต็มไปก่อนเติมเต็มระบบไปก่อน
อ๋อแล้วที่ดูอันนี้จะใส่ลูกเท่าไหร่ครับ
น่าน่าจะขึ้นทีเดียวเลยห้าหกอะพี่
โอ้โหลูกห้าหก
ขึ้นขึ้นห้าหก
ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆลูกห้าหกนี่ถึงขั้นกับว่าร้อยห้าสิบนี่มีเวอร์มานะ <laughs> ถ้าเจอนะ <laughs> เออพี่มีขอโอ้โหเสียงแค่ไหนเนี่ย ไปแล้ว ไอ้แล้วอย่างโช้คนี่เราก็ มีแผนไว้เหมือนกันเนาะอย่างโช้คเนี่ยโช้คคู่เนี่ย
ใช่ครับพี่ผม ที่ผมถูกใจเลยนะ ผมอ่าของเกสซี่เป็นสีเทาเทาแลมโบที่เขาเรียกกันนะพี่
ครับ
ครับถูกใจมากถ้าเกิดใส่มาปุ๊บไม่
อ๋อแกสซี่
น่าจะเข้าเข้ากับรถมาก
น่าจะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ก็ค่อยๆทำเนาะก็ค่อยๆเล่นไปทีละอย่างดีกว่ามันจะได้มีอะไรทำด้วยแบบสนุกสนุกไป
ก็ สิ้นเดือนนี้ผมมีแผนว่าจะทำหัวฉีดกับเรือน เรือน
อืม
เรือนยี่แปดแล้วก็ใส่หัวฉีดของ พี ซี เอ็กซ์
Okay.
ใส่หัวฉีดของ พี ซี เอ็กซ์ นี่มัน
มันน่าจะเป็น หก เจ น่าจะเป็น หก เจ ครับ
อ๋อ
เท่าที่ผมจำได้นะเพราะผมก็
ครับผม
แบบไปเที่ยวทริปออกต่างจังหวัดเงี้ย
อืม
ไปตรงไปเที่ยวขับรถกัน ผมว่ามันน่าจะสนุกดี เพราะว่าตั้งแต่ผมแบบว่ามีรถมาก็ยังไม่เคยออกไปทริปเลย
ไกลๆเลยใช่ไหมยังไม่ได้ไปที่ไหนไกลๆเลย
ใช่พี่ ใช่พี่
อ๋อ ดีไม่ดีอาจจะได้ไปตอนใส่ลูกห้าหกก็ได้ใครจะรู้
ใช่พี่
<laughs> ไปแบบลั่นสักหน่อยดันโลหน่อยยาวๆเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมก็น่าจะ ผมใส่ยกด้วยแหละแต่ไม่ได้แบบยกแบบยกยาวนะใส่
อืมแล้วก็ยกเล่นครับสนุกสนุกวะหรือยังไง
ว่าจะทำชุดคลัตช์อยู่แบบว่าใส่แผ่นกด ใส่แผ่นกดแล้วก็ใส่สปริงคลัตช์
ดีดๆเลยฮะ
ห้าตัวเนี้ยสับสองยาว
<laughs> มันจะยกเอาอะเดี๋ยว
ใช่
ปกติเวฟนี้ก็หน้าเบาอยู่แล้วใช่ไหมหน้าอย่างเงี้ยเบาอยู่นะ
ก็เกียร์หนึ่งถ้าเกิดเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งแบบลากดีๆขึ้นเลยแบบว่า
อืม
ขึ้นเลยลอย
ถ้าลากดีๆนะแล้วเปิดคันเร่งไปเนี่ยโอ้โห
ใช่
เดิมๆก็ดีดแล้วว่า
มันเดิมก็ลอยแล้วพี่ อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะเวฟร้อยยี่สิบห้าคันเนี่ย
โอ้สุดจริง
แบบเดิมๆเลยนะ
ครับ
ต่างกับร้อยสิบมากก็คือร้อยยี่สิบห้ารอบมันลึกมาก
อืม มันต่างยังไงเออพี่ถามหน่อยอย่างเวฟร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าอ่ะพี่พี่ถามหน่อย
ผมว่าร้อยยี่สิบห้ารอบลึกนะพี่รอบ
ปลายปะ
รอบลึก
หรือยังไงครับ
ใช่มันผมว่ามัน
มันมีกำลังปลาย
ใช่ปลายมันผมว่ามามากกว่าส่วนเวฟร้อยสิบ
ครับ
รอบมันจัดก็คือแบบต้นต้นของอะไรนะถ้าถ้าแบบเป็นความหมายนะเท่าที่
ช่วงต้นออกตัว ครับ
เท่าที่ผม
ที่ที่เคยสัมผัสมาใช่ไหม
เข้าใจใช่พี่
อืมเออแล้วนี่พี่ถามหน่อยอย่าง เห็นหลายๆคนเขาบอกเอ้ยอย่างเครื่องเครื่องร้อยสิบอย่างเงี้ยอ่ามันเหมาะไว้ขี่คนเดียวมากกว่าถ้าแบบเอ้ยสายแบบบางคนซื้อไปใช้งานจริงเนาะมีคนซ้อนเนี่ยเขาแนะนำตัวร้อยยี่สิบห้ามันจริงไหมไอ้เรื่องพวกเนี้ยน้องว่าเรื่องกำลังเครื่องอ่ะมันส่งผลจริงป่ะ
ร้อยยี่สิบห้าเหรอพี่
อืมแบบร้อยยี่สิบห้าซ้อนสองกับร้อยสิบซ้อนสองเหมือนเห็นเห็นเขาบอกว่าร้อยสิบมันอืดกว่าอะไรเงี้ย
ใช่พี่
สัมผัสได้เลยนะตรงเนี้ยอ่าไม่ได้มโนไปเองเนาะเห็นหลายคนพูดมา
ใช่ ใช่พี่แต่ว่าของผมของผมมันก็มันก็อืดอยู่แหละแต่ว่ามันไม่ได้อืดแบบถึงกับแบบขับไม่ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็ตามซีซีอะเนาะก็เงินหมื่นหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมากับสิ่งที่เราได้ใช่ไหมไอตัวเวฟร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ใช่พี่
โอ
ราคามันก็ไล่ๆเลี่ย
้ ใช่ โอ้ได้เป็นไงเนี่ยพี่ถ้าเราไม่มาเวฟนี่ไปจัดออโต้เป็น open แล้วมั้งเนี่ย
ใช่เป็นออโต้เป็น
ฮะ
open แล้วแหละ
<laughs>
แต่แต่ผมใจผมมันเทไปทางเกียร์ไงแบบว่าผมชอบแบบว่าการแบบว่า
โอ้ ชอบ manual ใช่ไหม
มือหมอบไงแบบสับอย่างเงี้ยอื้อ
อ่า อืมชอบการได้แบบใส่เกียร์ได้ปล่อยคันเร่งเราไม่อยากจะบิดอย่างเดียวแล้วมันพุ่งไงอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
มันก็สนุกอีกแบบนะใช่ไหม
ใช่ผมว่ามันสนุก
ถ้าแบบสายที่แบบสายสกูตเตอร์แล้วกันนะสายสกูตเตอร์เขาอาจจะชอบแบบเออบิดแล้วรถวิ่งแต่ว่าชอบแบบจังหวะการเข้าเกียร์ถอนเกียร์
ใช่พี่
การเร่งขึ้นแต่ละเกียร์หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเนาะพวกรถเกียร์น่าจะทำได้ดีกว่าแหละแล้วลูกเล่นมันไปได้เยอะด้วยเยอะเยอะมากเยอะมากจริง
ใช่
อะไรอยากจะฝากถึงว่าเอ้ยเพื่อนๆพี่ๆหน่อยที่แบบเรื่องเนี่ยการแต่งรถเนี่ยครับ
ก็ แต่งรถเหรอพี่ก็แบบถ้าเราชอบแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งแต่งแบบให้มันพอสวยพองาม
อ่า
แต่ว่าเราแต่งแบบ ความชอบของเราไม่ต้องแบบว่าไปเดือดร้อนคนอื่นอะไร
ใช่ ก็มันก็เหมือนกับการแต่งตัวออกไปข้างนอกครับเพื่อน
ใช่
การแต่งรถเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ บุคคลบุคคลหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงหนึ่งในชีวิตใช่ไหมครับแบบว่าเอ้ยเราแบบอืมเรียนรู้เราแบบ ความชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือหลายๆท่านอาจจะมองผิดว่าเอ้ยเราแต่งรถแล้วมันดูแย่มันดูอะไรใช่ครับในส่วนแย่มันก็มีเราก็ไม่เถียงเนาะ สมัยก่อนนี่พี่เห็นเขาใส่แบบยางเล็กมากอะเนาะ
ใช่ครับพี่ยางแบบเล็กก็แบบสมมติถ้าถ้าเจอหลุมอย่างนี้ก็ดุ้งตามสภาพเลยครับ
<laughs> ใช่ไหมเข้าโค้งไม่ได้เลยนะ
ผมว่าถ้าเจอถ้าใส่ถึงใส่ล้อคอมคอมดาวก็ดุ้งเหมือนกันถ้าใส่ยางเล็ก
นะจะบอกว่าแข็งแค่ไหนก็ตามใช่ไหมดีดีตัวเก่าก็เรียบร้อยไง
ใช่ ใช่ครับ
อืมโอเคครับ เนี่ยครับก็เนี่ยเห็นน้องมาพอดีก็เลยลองมาสอบถามน้องหน่อยเพราะว่าเราก็ชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะเราก็แต่งเหมือนกันแต่งสวยแต่งใช้งานอย่างเงี้ยคือเราก็อยากให้สังคมสองล้อมันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะหรือสนใจเวฟร้อยยี่สิบห้าก็ลองเนี่ยดูแนวทางการแต่งของน้องแบงค์ไว้เนาะครั้งหน้าจะมีคลิปเกี่ยวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับครับน้องแบงค์สวัสดีครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ